ก่อนที่เราจะสร้าง Business Model นะครับ เราจะต้องตอบคำถามให้ได้ เก้า คำถามครับ คำถามแรกก็คือ ใครคือลูกค้ากลุ่มเป้าหมายนะครับ หรือว่าในอีกนัยยะคืออีกอีกนัยยะหนึ่งก็คือ ใครคือผู้ที่ได้รับประโยชน์จากสินค้าและบริการของเรานะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งคำถามนี้นะครับ เพราะว่าสินค้าสินค้าหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์กับคนทั้งโลก มันอาจจะเกิดประโยชน์ต่อกลุ่มคนเฉพาะกลุ่ม ซึ่งอาจจะมีขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ ถ้าเกิดขนาดมันเล็กเกินไปเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มที่พัฒนามาเป็นธุรกิจหรืออะไร แต่ถ้าเกิด ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากสินค้าของบริการของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่เพียงพอนะครับ หรือว่ามีคู่แข่งไม่มากนัก หรือว่ามีคู่แข่งน้อย มันก็โอกาสที่จะเป็นไปได้ที่เราจะสร้างผลกำไรสร้างความเติบโตให้กับธุรกิจนั้นเบสอยู่บนกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ได้รับประโยชน์จากสินค้าและบริการที่เราสร้างหรือว่าพัฒนาขึ้นมานะครับคำถามคำถามที่สองที่ท่านต้องตอบให้ได้คือ ซึ่งจะมีความเชื่อมโยงกับข้อหนึ่งนั่นคือผลิตภัณฑ์บริการหรือว่า value หรือว่าคุณค่าของเราเนี่ยที่เราส่งมอบไปให้กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย หรือว่าช่วยแก้ปัญหา หรือว่าตอบสนองความต้องการของลูกค้าในข้อหนึ่งเนี่ยมันคืออะไรนะครับ อันนี้เราก็ต้องรู้ต้องเข้าใจลูกค้าเรา แล้วก็จะเข้าใจสิ่งที่เราจะให้กับลูกค้า แล้วลูกค้าได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เราให้ นี่คือหัวใจสำคัญในคำถามข้อหนึ่งแล้วก็สอง ซึ่งอาจจะถามเริ่มต้นที่ข้อสองก็ได้ หรือว่าเริ่มต้นที่ข้อหนึ่งก็ได้นะครับ ข้อสามนะครับคำถามข้อที่สามคือ เราจะมีช่องทางอะไรที่ทำให้ผลิตภัณฑ์บริการไปถึงมือลูกค้านะครับก็คือ Channel นะครับ จะส่งยังไงไปทางออนไลน์ออฟไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะทางธุรกิจนะครับ บางอย่างถ้าเป็น service ก็อาจจะต้องมาที่ร้านหรืออะไรนี่มันก็หลากหลายครับ คือ การที่ท่านตอบคำถามในข้อหนึ่งข้อสองได้เนี่ยมันก็นำมาสู่การตอบคำถามในข้อสามก็คือตัว Channel ที่จะส่ง value หรือว่าผลิตภัณฑ์บริการไปสู่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่เราได้กำหนดไว้นะครับ คำถามข้อสี่ก็คือ เมื่อลูกค้ายอมรับหรือซื้อผลิตภัณฑ์ และบริการของเราแล้ว เราจะรักษาความสัมพันธ์กับเขาอย่างไรนะครับ คือถ้าเกิดเรียกไปในเชิง ศัพท์ทางด้านการตลาดการขายคือเราจะทำ customer relation management คือดูแลลูกค้าแล้วก็เหมือนที่คนจีนสมัยก่อน ปีใหม่ที เทศกาลสำคัญทีก็ต้องมีการไปเยี่ยมเยียนไปให้ของขวัญลูกค้าหรืออะไรพวกนี้ก็คือไม่ใช่ว่าเขาซื้อเราครั้งเดียวแล้วเราก็ปล่อยเขาทิ้งเลย เขาก็ไม่ประทับใจอาจจะไม่มาซื้อต่อไม่เมนเทน ไม่กลายเป็นลูกค้าที่มีความซื่อสัตย์ต่อแบรนด์ต่อสินค้าของเรา เพราะนั้นก็ต้องตั้งคำถามว่าเราจะทำสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เพื่อสร้าง relationship กับ ลูกค้ากับธุรกิจเราอย่างไร เพื่อให้เกิดการ ทำธุรกิจซื้อขายกันต่อเนื่องยาวนานนะครับ คำถามต่อมาก็คืออ่ะแล้วผลิตภัณฑ์และบริการในข้อ สองเนี่ย ที่เราจะต้องส่งผ่านไปให้ลูกค้าผ่าน channel ต่างๆนะครับ มีการบริหารความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า เราจะสร้างรายได้ยังไงเราจะขายราคาเท่าไหร่นะครับผลกำไรเป็นยังไงก็เป็นเรื่องราคาขายลบต้นทุน เอ่อ เพื่อให้รู้กำไรนะครับกระบวนการในการขายทำยังไงก็ต้องคิดต้องอะไรนะครับ ก็เริ่มต้นจากคำถามง่ายๆอย่างนี้แหละครับ คำถามข้อที่หกก็คือในการสร้างผลิตภัณฑ์และบริการขึ้นมาเพื่อส่งมอบไปสู่ลูกค้าเนี่ยเราต้องใช้ทรัพยากรหลักๆอะไรบ้างนะครับอันนี้เราก็ต้องตอบคำถามไม่ได้ใช้คน ใช้เครื่องมืออะไรนะครับใช้เทคโนโลยีอะไรนะครับ เราต้องนึกออกมาให้ได้โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นหลักๆทรัพยากรหลักๆที่เป็นตัวที่สร้างขีดความสามารถในการการแข่งขันหรือว่า competitive advantage นะครับเราก็ต้องตอบคำถามในข้อนี้ให้ได้ เมื่อเรารู้แล้วนะครับก็จะนำไปสู่การตอบคำถามในคำถามที่เจ็ดว่า เมื่อเรามีทรัพยากรที่จำเป็นแล้ว ไอ้ทรัพยากรที่มีเนี่ยคนนะครับ เครื่องมือนะครับหรือว่าเงินนะครับเงินทุนต่างๆมันจะมีกิจกรรมอะไรรองรับมั่งตั้งแต่ลองนึกภาพดูถ้าเกิดเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นเครื่องมือเป็นเป็นเป็นรถอ่านึกภาพรถนะครับเริ่มต้นจากตั้งแต่การออกแบบ การทดสอบทดลอง การสร้างกระบวนการผลิตไปจนถึงด้านกระบวนการขายกระบวนการดูแลลูกค้านี่มันมีมันมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับขอให้ท่านขอให้ท่าน นึกถึง กระบวนการเหล่านี้ก็จะทำให้เห็นว่าทรัพยากรที่ท่านมีขึ้นเนี่ยน่าจะมีทรัพยากรหลักๆอะไรบ้าง ในการดำเนินการข้างต้นครับ เมื่อเมื่อเราตอบคำถามได้ว่าเรามีกิจกรรมหลักอะไรแล้วนะครับก็จะนำสู่ข้อแปดนะครับคำถามข้อที่แปดก็คือในการดำเนินการข้างต้นจำเป็นหรือไม่ที่ต้องมีพันธมิตรทางธุรกิจนะครับก่อนอื่นมาทำความเข้าใจก่อนว่าพันธมิตรทางธุรกิจอะไร คือบางทีในกระบวนการในข้อข้อเจ็ดหรือว่าข้อ กิจกรรมหลักๆที่ท่านคิดเนี่ยตั้งแต่จุดเริ่มต้นตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำมันมีมีมีกระบวนการอะไรบ้าง บางทีกระบวนการเหล่านี้เราไม่สามารถทำเองได้เพียงลำพังเราคนเดียวเราจะต้องมีพันธมิตรมาช่วยเพราะว่าเราไม่ใช่เก่งไปทุกเรื่องบางเรื่องเราอาจจะเก่งแต่บางเรื่องเราจะอาจจะอ่อนนะครับเราอาจจะใช้จุดแข็งของพันธมิตรนะครับสมมติสมมติเช่นในกระบวนการผลิตเนี่ยอาจจะไม่เก่งเราอาจจะใช้คนอื่นที่เก่งการผลิตมาช่วยเราอาจจะดูเรื่องคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาช่วยในการผลิตเนี่ยอาจจะเป็นพันธมิตรทางธุรกิจเราเมื่อเมื่อสินค้าบริการขายไปแล้วก็อาจจะมีการแบ่งปันกันกำไรกันตามสัดส่วนที่เหมาะสมตามสัดส่วนการลงทุนนะครับ คือสรุปแล้วคือต้องตอบให้ได้ว่าพันธมิตรทางธุรกิจที่เหมาะกับเราคือใครนะครับ เราจะต้องใช้ต้นทุนอะไรบ้างเพื่อรองรับการดำเนินการในข้อหนึ่งถึงข้อแปด นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเป็นประมาณการการลงทุนนะครับ Key Success Factor ในการตอบคำถามคืออะไรนะครับ ดังที่ท่านผมได้บอก เรียนท่านนะว่าในการที่เราจะพัฒนา Business Model เนี่ย เราก็จะมีคำถามหลักๆอยู่หลายข้อดังที่ผมกล่าวไว้เมื่อสักครู่นะครับอันนี้ Key Success Factor นะครับหรือปัจจัยแห่งความสำเร็จในการตอบคำถามเนี่ยมันก็มีอยู่กันด้วยกันด้วยสี่ สี่เรื่องนะครับนี่อาจจะเป็นจากประสบการณ์นะครับและจากการศึกษาจากการเห็นภาพ ในการพัฒนา Business Model นะครับที่ที่ผมมีประสบการณ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เป็น Key Success Factor ในการตอบคำถามดังกล่าวนะครับก็คือการมีส่วนร่วม คือถ้าเกิดเราคิดเองเออเองตั้งแต่แรกเนี่ยมันอาจจะคิดไม่ครบคิดไม่ครบถ้วนเข้าข้างตัวเองเล็งผลเลิศอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดเราให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ในธุรกิจของเราเนี่ยมามาร่วมกันพัฒนา Business Model เนี่ยมันก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับมองเห็นความเสี่ยงแลกเปลี่ยนปัจจัยเสี่ยงต่างๆก็จะทำให้การตอบคำถามเนี่ยมีความชัดเจนครอบคลุมนะครับไม่เล็งผลเลิศไม่คิดเองเออเองไม่ไม่มี bias นะครับการที่มีหลายๆคนมาร่วมกันตอบคำถามมันก็จะทำให้ bias เนี่ยมันคือการโน้มเอียงคิดเข้าข้างตัวเองมันจะมันจะถูกลบล้างโดยโดยความคิดของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วท้ายสุดมันก็จะได้คำตอบที่ชัดเจนมีความเป็นไปได้ที่จะตอบคำถามในแต่ละข้อนะครับตามที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่ Key Success Factor ตัวที่สองก็คือต้องเห็นภาพร่วมกันครับหรือว่ามีวิสัยทัศน์ร่วมกัน คืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดทำแล้วต่างคนต่างมีภาพที่แตกต่างกันเนี่ยมันเดินเดินทางไปคนละทิศคนละทางแน่นอนเพราะนั้นอันดับแรกเนี่ยก่อนที่จะมาตั้งคำถามเนี่ยทุกคนต้องมีวิสัยทัศน์ร่วมมีภาพร่วมกันมีมีจุดเป้าหมายเดียวกันที่จะไปสู่ เส้นสายปลายทางที่อันเดียวกันนะครับอันนี้คือ Key Success Factor ตัวที่สอง อันถัดมาก็คือ ตัวที่สาม Key Success Factor ตัวที่สามก็คือต้องใช้กระบวนการที่เรียกว่าการระดมความคิดนะครับหรือ brainstorming คือในกระบวนการระดมความคิดไม่มีความคิดใครถูกใครผิดครับต่างคนใครมีความคิดอะไรก็ออกมาเสร็จแล้วก็ค่อยมา discuss ว่า discuss กันว่าอันนี้เป็นไปได้อันนี้ไม่ใช่หรืออะไรนะครับท่านก็คือใช้เทคนิคระดมความคิดคือไม่มีผิดไม่มีถูกขอให้แสดงความคิดเห็นออกมาให้มากที่สุดแล้วก็มาช่วยกันกลั่นกรองนะครับ อันที่สามก็คือในการสื่อสารร่วมกันระหว่างผู้มาร่วมกันพัฒนา Business Model เนี่ยพยายามทำอะไรให้มันง่ายๆนะครับการสื่อสารพยายามเรียบง่ายอย่าทำให้งงนะครับ อย่าใช้ศัพท์แสงอะไรที่มันเทคนิคมากนะครับก็คือพยายามทำทุกอย่างให้เรียบง่ายตรงประเด็นใช้ภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆมันก็ทำให้การออกแบบ Business Model นะครับเพื่อตอบคำถามโดยการตอบคำถาม แปดเก้า คำถามที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่ ภายใต้ Key Success Factor สี่ ตัวเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ